สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้เสนอเรื่อง วิธีแก้กรรมชีวิต รัก สำหรับเรื่องที่จะเล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ความรักที่ติดขัด เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย รักรักเลิกเลิก หรือทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไปไหนไม่พ้นสักที มีวิธีแก้กรรมชีวิตรักที่ติดขัดให้ราบรื่นขึ้น อโหสิกรรมให้กันและกัน แล้วมุ่งหน้าเจอคนที่รักที่ใช่สักทีครับ ซึ่งมีวิธีแก้กรรมดังนี้ครับ หนึ่ง ตักบาตรอยู่เป็นประจำ หากใครที่ช้ำใจจนไม่อยากจะอยู่กับคู่คนเดิมๆพังๆแล้ว แนะนำให้หมั่นทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์ให้เป็นประจำ เช่น ทุกวันพระหรือทุกวันเกิด เกิดวันจันทร์ให้ตักบาตรวันจันทร์ เพราะเชื่อว่าการตักบาตรกับพระสงฆ์นั้น จะช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆในชีวิตค่อยๆหายไป และสิ่งใหม่ๆ และสิ่งดีจะเข้ามาหา โดยทุกครั้งที่ตักบาตรเสร็จแล้ว ให้กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งด้วย คู่ของเราอาจเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้ครับ วิธีที่สอง การปฏิบัติธรรม หรือการถือศีลแปด การปฏิบัติธรรมภาวนา หรือการถือศีลแปด เป็นประจำนั้น ถือว่าเป็นการสะสมบุญชั้นดี และนอกจากการได้บุญแล้ว ยังเป็นการฝึกจิตใจเราให้สงบร่มเย็นอีกด้วยครับ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การอุทิศบุญกุศล และขอพร หลังจากการอุทิศบุญกุศลแล้ว ให้ทำการขอพรในสิ่งที่ต้องการ หากอยากให้รักกลับมาหวานชื่น ก็ขอพรให้รักของเราดีและมั่นคง ก็ให้ขอพรให้หลุดพ้นจากวังวนความรักนี้อย่างมีความสุข วิธีที่สาม การปรับฮวงจุ้ยห้องนอน ห้องนอนถือเป็นห้องที่คู่รักได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะที่สุด และเหมาะแก่การปรับเปลี่ยนเพื่อแก้กรรมความรัก โดยหากต้องการความรักที่ราบรื่นกับคนเดิมให้ปรับห้องนอน ดังนี้ ให้สังเกตทิศทางของเตียงนอนทิศทางที่ดีในการจัดวางเตียงนอนคือ ทิศตะวันออกและทิศใต้ ภาพในห้องนอนไม่ควรเป็นภาพที่เกี่ยวกับน้ำ เพราะถือเป็นความหมายที่ไม่มงคล สีของที่ผ้าปูที่นอนที่ดีคือสีเขียวอ่อน สีชมพูอ่อน หรือสีฟ้าอ่อน ควรหลีกเลี่ยงสีดำล้วนหรือขาวล้วน วิธีที่สี่ การปรับเปลี่ยนเลขรอบตัว เลขที่ส่งเสริมความรักนั้นคือเลขหกที่ประกอบด้วยเลขคู่ต่างๆ แต่ละเลขก็จะช่วยส่งเสริมต่างกันไป แต่เลขที่เหมาะสมกับคู่ คนมีคู่และต้องการให้คู่มั่นคงราบรื่นแฮปปี้ คือ หนึ่งหก หกหนึ่ง เสริมเสน่ห์ให้กับรักต่างวัย ใครรักเด็กให้จัดคู่ ไปที่เลข ห้าหกหกห้า ช่วยเสริมความมั่นคงทางใจ ให้คู่รักพร้อมมานะฟันฝ่าไปด้วยกัน และคู่เลข หกเก้าเก้าหก ที่ช่วยเสริมความกลมกล่อมของความรัก ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยกัน โดยให้หาเลขเหล่านี้มารอบตัว เช่น เลขต่อท้ายไลน์ รหัสโทรศัพท์ หรือเบอร์มือถือครับ และวิธีที่ห้า วิธีสุดท้าย คือการถอนคำสาบาน คำสาปแช่ง ท่านผู้ฟังครับ คนเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ในอดีตชาติที่เราเคยสาปแช่ง หรือโดนสาปแช่ง หรือสาบานร่วมกับคนที่รักในอดีตหรือไม่ จึงควรที่จะถอนคำสาบาน คำสาปแช่ง เพื่อให้กรรมความรักของเรากลับมาราบรื่นมีความสุข อยู่กับปัจจุบัน โดยทำได้ดังนี้ครับ นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาเคารพนับถือ วางบนโต๊ะที่เตรียมไว้และจุดธูปจำนวน สามสิบหก ดอก โดยจุดกลางแจ้งหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พนมมือตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า บอกชื่อ นามสกุล เกิดวันที่ โดยบอกวัน เดือน ปีเกิด วันนี้ ข้าพเจ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดรับฟังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถอนคำสาบาน ขอถอนคำสาปแช่งในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยทำ ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ หากข้าพเจ้าเคยทำไม่ดีกับคนที่รักหรือกับใครก็ตาม แต่ ขอให้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า และขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ขอให้คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าได้รับบุญกุศลนี้ด้วย และขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งที่ดีต่อไป หากมีปัญหาเรื่องความรัก ก็ขอให้ความรักของข้าพเจ้าราบรื่น เจอคนที่ดีและเจอคนที่รักข้าพเจ้าจริงๆ ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวาง คุณผู้ฟังครับ เชื่อกันว่าหากทำตามนี้แล้ว จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวิบากกรรมของความรักที่ไม่ดี และพบกับความรักที่มีความสุขในที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังเรื่องราว ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ สวัสดีครับ